ก็คือวัน วันนี้ให้แต่งชุดไทย
อืมครับ
แต่วิธีการแจ้งของเขาเนี่ยมันผิดปกติไปหน่อยแล้ว
ผิดปก
แล้วกว่าเด็กจะออกมาจากโรงเรียนนี่ต้องผ่านกี่สายตา รู้สึกแปลกครับ
อืม <chuckles>
เพราะว่า อ่า เด็กคนอื่นเขาก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้ที่มีป้ายมาแขวนคออยู่
อืม อืม ครับ แล้ว
มันก็ มัน มันไม่ใช่เรื่องปกติ ใครเห็นก็ดูว่ามันผิดปกติ เด็กคนนี้น่าจะมีอะไรผิด
อืม อืม ครับ
ซึ่ง ซึ่งเป็นความเป็นจริง ก็คือเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม
เรื่องก็แค่เขา อ่า ครูเขาอยากแจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าพรุ่งเนี้ย ก็คือวัน วันนี้ให้แต่งชุดไทย
อืมครับ
แต่วิธีการแจ้งของเขาเนี่ยมันผิดปกติไปหน่อย
ผิดปกติอา
ซึ่งมันมีหลายวิธีทางมากครับ ที่ที่จะแจ้งให้ผู้
อืม
ให้ผู้ปกครองทราบว่าต้องทำอะไรบ้างนะ
อืมครับ
ซึ่งจริง ๆ แจ้งล่วงหน้าก็ยังได้เลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องมากระชั้นชิดแบบนี้
อืม <chuckles> ครับ
แล้วก็ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ก็ใส่กระเป๋ามาก็ได้ ยังไงเราก็เช็กกระเป๋าทุกวันอยู่แล้ว
อืม
เขียนโน้ตหรือฝากผู้ปกครองคนอื่นมาก็ได้
ครับ
หรือ อ่า
ซึ่งตามปกติเราก็ไปรับลูกอยู่แล้ว ใช่ไหมครับมัน
ใช่ครับ
มันก็น่าจะแจ้งได้ตอนนั้น
ก็จะรับลูกช่วงเย็นใช่ แต่อ่า
อา
เขาก็ เหมือนกับลูกเราเลิก อ่า สี่โมงเย็นนะครับ แต่ว่าเขาจะสอนพิเศษต่อ
ครับ อ๋อ
อ่า เขาก็เลยไม่ได้มาบอกด้วยตัวเอง
ครับ
แต่จริงๆครูตรงนั้นก็มีเยอะครับ
อืม
มียืนอยู่หลาย หลายคนเลย
อืม ครับ
เขาก็น่าจะ อ่า
เป็นโน้ตเป็นอะไรหน่อย
ฝากอ่าฝากบอกมาก็ได้ หรืออะไรเงี้ย แบบว่าถ้าผู้ ผู้ปกครองเด็กคนนี้มารับแล้วก็ให้แจ้งเรื่องนี้ด้วยนะ อะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าให้แขวนทิ้งไว้แบบ แบบ
อืม
ทั้งวันแบบนั้น
อืม ครับ
แล้ว แล้วกว่าเด็กจะออกมาจากโรงเรียนนี่ต้องผ่านกี่สายตา
แสดงว่าเด็กก็เป็นที่ เป็นที่จับตามองของคน
อาเป็นที่จับจับตามองของคนที่ผ่านไปผ่านมา ทั้งผู้ปกครอง ทั้งเด็กนักเรียนด้วยกัน ทั้งครู ทั้งอะไรพวกนั้น
เห็นว่าจะรวมตัวกันมาหาผอ.
ใช่ครับ
เลยเหรอครับ?
ตอนแรกจะรวมตัวกันอยู่แล้วครับ ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะ
อืมครับ
เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ครับ ทั้ง อ่า เรื่องไม่ยอมแจ้งการบ้านผู้ปกครองเลย
อืม
ผู้ปกครองก็พยายามจะผลักดันลูกให้เรียนตามทันเพื่อนครับแต่ว่ายังไงก็ไม่
ครับ อืม
ไม่ทัน เพราะว่าครูเขาบอกว่า เราแจ้งนักเรียนไปแล้ว ให้นักเรียนไปบอกผู้ปกครองเอง
หลุด <chuckles>
ซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยมันความสามารถในการจดจำเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะ
อื มใช่ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นเป็นช่วงเย็นเมื่อวานนะครับช่วงเย็นเมื่อวาน
อืม
ซึ่งผมเองนั้นก็มาทราบข่าวตอนตอนดึกนะครับตอนดึกนะครับมันก็พอทราบข่าวก็ได้ติดตามสอบถาม
ครับ
ข้อมูลนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับ
อืม
ก็ได้ทราบนะครับเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงกลางดึกเมื่อคืนเนี่ยผมก็มีสั่งการนะครับ
อืม
สั่งการให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
ในเรื่องนี้นะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ได้สั่งการให้กับคุณครูที่ในข่าวเนี่ยนะครับได้มาปฏิบัติงานนะครับที่โรงเรียนแห่งที่สองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งโรงเรียนเราก็มีสองแห่งนะครับเหตุเกิดก็คือโรงเรียนแห่งที่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับก็ทางผู้บังคับบัญชาเองเนี่ยนะครับ ผมก็รายงานด้วยวาจานะครับ แล้วก็ทางทางไลน์ส่วนตัวท่านนะครับ
อืม
เพื่อที่จะได้ชี้แจงให้ท่านได้รับทราบเบื้องต้นนะครับซึ่งคุณครูเองเนี่ยครับก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นการประจานเด็กหรืออะไรต่างๆไม่มีเจตนาตรงนั้นครับ
อืม อืมครับ
เพียงแต่ว่าจุดประสงค์คือในวันนี้นะครับมันโรงเรียนเนี่ยมีการจัดกิจกรรมวันภาษาไทย
ครับ
นะครับ อยากให้เด็กเนี่ยนะครับได้แต่งชุดผ้าไทย
อืม
นะครับ กลัวว่าทางท่านผู้ปกครองเนี่ยนะครับจะไม่ทราบข่าวสาร
อืมครับ
นะครับก็เลยอาจจะพลาดไปหน่อยครับเรื่องของการเขียนนะครับเขียนข้อความนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับก็คุณครูก็ได้พยายามที่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่เป็นการสื่อนะครับ
อืม
ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบนะครับอันนี้ก็เกรงว่าถ้าถ้าไม่เขียนข้อความแบบนั้นนะครับ
อืมครับ
ก็เกรงว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยจะไม่รับทราบข้อมูลแล้วก็อาจจะไม่ได้แต่งกายอะไรต่างๆให้กับเด็กนะครับ
อื มครับ
ก็กลัวว่าเด็กจะแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนเขา
อืมครับ
นะครับคุณครูเองก็ไม่มีเจตนาครับที่จะได้เป็นการประจานเด็กๆนะครับไม่มีเจตนาจริงๆตรงนั้นครับ
อืม ครับ